สวัสดีครับผมในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาลุยในส่วนของการติดตั้ง Git กันนะครับ Git เนี่ยมีความสำคัญกับการ dev โปรแกรมมากมากมากๆเนี่ยนะครับผมทุกคนควรจะมี Git ไว้นะ แล้วก็จุดประสงค์ของการติดตั้ง Git เนี่ยก็จะมีในส่วนของการเก็บไฟล์นะครับ พวกเอ่อ version control ต่างๆนะครับ ที่เราได้ทำการเขียนไปโมดูลแต่ละโมดูลแล้วก็เก็บเก็บเป็นเวอร์ชันไปนะครับผมอ่ะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Git เนี่ยมันจะมีในส่วนของตัว Terminal ของมันด้วยนะครับผมที่ชื่อว่า Git bash นะ ตัวนี้สามารถที่จะเอามาเป็นการเขียนโปรแกรมร่วมเข้าไปด้วยได้นะครับผมเพราะว่ามีบางอย่างเนี่ยที่เราจะต้องใช้ Git bash นะที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาลุยติดตั้งกัน ให้เข้ามาที่ในส่วนของ Git ขีด เอส ซี เอ็ม นะครับ เข้ามาหน้านี้เลย ถ้าเกิดใครเล่น Windows เนี่ยก็กดดาวน์โหลด for Windows ได้เลยครับ ถ้าเกิดใครเล่นตัวอื่นก็กดตามที่ต้องการเลือกได้เลยนะ พวก Mac โอ เอส อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ กดได้เลย ผมจะเลือกเป็นในส่วนของ หกสิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็กดเข้ามาได้เลยครับ จากนั้นก็กดติดตั้งครับผม อ่ะ กด next ครับ แล้วก็กด next ครับ อันนี้ก็ เอ่อ ไม่ต้อง add ละกัน กด next ไปเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตรงนี้นะครับ เขาจะถามว่าคุณจะ use Vim ไหม ก็คือเหมือนโปรแกรม Text Editor ครับ ผมจะใช้เป็นในส่วนของตัว VSCode นะครับ คือ Visual Studio Code นะครับ อ่ะ Git Default Editor นะ โอเค ประมาณนี้ จากนั้นนะครับก็จะตรงนี้ไปเลยนะครับผม อ่ะ Git from use Git from Git bash only นะครับ โอเค ผมจะเลือกตรงนี้นะครับ ก็คือจะใช้งาน Git เนี่ยในส่วนของ Git bash only เท่านั้นนะ Open เอส เอส เอช นะครับผม กด next ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เรื่องของ เอส เอส แอล เหมือนกันนะ กด next ครับ อ่ะ กด next ครับผม แล้วก็กด next ไปเรื่อยๆครับ เราจะมีการตั้งค่าไม่กี่อย่างนะ โอเค Git credential นะครับ โอเค กดไปเลยครับ กดตาม default ของมันทุกอย่างก็พอครับผม มีแค่ช่วงแรกๆให้เราเลือกนะครับว่า เราจะใช้กับโปรแกรมอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผม อ่ะ ทีนี้ก็ติดตั้งไปนะครับ โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ แล้วก็กด finish ได้เลยครับ อ่ะ ตอนนี้ก็คือติดตั้งลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้ให้ทุกคนเปิดในส่วนของ VSCode ขึ้นมาแล้วกด Terminal ครับ ในส่วนของ Terminal นะครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ ว่าตอนนี้มันใช้ในส่วนของ PowerShell ใช่ไหม ให้ทุกคนนะครับ กดคลิกตรงนี้ลูกศรเลื่อนลงตรงนี้ มันจะเห็นคำว่า Git bash กดขึ้นมาเรื่อยๆครับ อ่า ตรง Git bash เนี่ย เวลาสังเกตนะครับ มันจะมีสีแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดในส่วนของพวก PowerShell เนี่ย มันจะเป็นสีขาวๆนะครับผม โอเค ในส่วนของ PowerShell แล้วก็ Git bash เนี่ย เวลาที่เราจะใช้ในส่วนของคำสั่งต่างๆ เนี่ย มันก็ค่อนข้างต่างกันนะครับผม เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปเนี่ย ผมจะมาสอนนะครับว่าในการเขียนแต่ละอย่างเนี่ย มันเขียนคำสั่งแตกต่างกันยังไงนะ โอเคนะครับ ในวิดีโอนี้ก็เนี่ยวิธีการปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนในส่วนของ Git bash แล้วก็ PowerShell นะครับผม สั้นๆ ง่ายๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตใครที่ใช้ในส่วนของพวกเอ่อ Firebase อะไรต่างๆ การติดตั้ง install ต่างๆ เนี่ย มันก็จะเจอปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ ในการใช้ Git bash เนี่ยก็จะมาช่วยเรื่องนี้นะครับผม โอเค ในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย